สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับรีวิวจักรยานใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ตัวนี้คือ FLYBIRD สี่จุดศูนย์ หรือ TRINX FLYBIRD สี่จุดศูนย์ ไปดูกันดีกว่า อ่ะ TRINX FLYBIRD สี่จุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะอ่าเมื่อนานมากแล้วล่ะ แต่วันนี้เอากลับมาทำรีวิวให้อีกรอบหนึ่ง ถามว่ามีการอัปเกรดอะไรไหม มันอาจจะไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรมา แต่ของเพิ่งมาลงใหม่ที่ร้านนะครับผม ก็เลยวันนี้กลับมาทำรีวิวให้ดูกันอีกชัดๆ อีกรอบหนึ่งว่า ไอ้ TRINX FLYBIRD สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันเจ๋งยังไง อ่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ไปดูกันดีกว่านะครับ มาอย่างแรกเลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยมันมากับ ล้อ ยี่สิบ นิ้ว สี่ห้าหนึ่ง นะครับ ที่เป็นดิสเบรกด้วยนะครับผม แล้วก็ ยางเนี่ยให้ Kenda Criterium มาแน่ Kenda Criterium ถือว่าเป็นยางดีนะ ยางเกรดค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม ปั่นได้ไหลลื่นมากๆนะครับทำความเร็วดีอัดลมได้เยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยสเปคยางตัวนี้ถือว่าให้มาดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว ล้อ ยี่สิบ สี่ห้าหนึ่ง ตัวนี้มาพร้อมดิสเบรกเรียบร้อยแล้วอ่านะครับเข้าไปดูใกล้อีกนิดนึง เฟรมอ่า ชึบ ขอโทษทีมือสั่น <laughs> เฟรมนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผม แล้วก็ดูนี่ซ่อนสาย เดี๋ยวหาองศาให้เห็นชัดๆก่อน ว่าโฟกัสไม่ค่อยได้ อ่ะมาด้านนี้ดีกว่า อ่านี่ครับ เฟรมซ่อนสายนะครับผม เฟรมจะซ่อนสายเข้าไปที่อยู่ด้านในนะครับ จุดพับตรงกลางนี่ จุดพับเนี่ย เท่าที่ผมลองมาแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะนิ่มมือพอสมควรนะ นี่ กดกึก อ่ะมันไม่ถึงขั้นแป๊ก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 นะครับผม ไอ้แป๊ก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 บางครั้งมันจะง้างยากปิดยากนะครับ มีโลโก้ อ่ะ มีโลโก้ TRINX มี FLYBIRD ตัวที่เอามาให้ดูตัวนี้คือสีดำฟ้านะครับผม นี่มาอยู่ที่จุดเด่นตัวนี้ดีกว่า นี่ ขาจาน อ่ะ ขาจานตัวนี้ให้ Shimano Tiagra มาเป็นกระโหลกกวงมาเรียบร้อยแล้ว ปกติแล้วเนี่ย ขาจานนะครับผม อ่า ถ้าเกิดบอก ถ้าเกิดในหลายๆแบรนด์แล้วกัน ให้ชุดขับ Shimano Tiagra ยังไงก็ตาม นี่ Shimano Tiagra ทั้งหมดนะ จะไม่ได้ให้ขาจาน เพราะขาจานราคามันสูงนะครับผม ขาจานราคามันสูง ตัวนี้ให้ขาจาน Shimano Tiagra มาเลย ตัวนี้เป็นขนาด ห้าสิบ สามสิบสี่ นะ เป็นขนาดไซส์ compact นะครับผม เพราะฉะนั้นนะการปั่น touring ตัวนี้ทำได้ดีแน่นอนนะครับ อ่า ขึ้นเนินขึ้นเขาสบายใจนะครับ ปั่นปั่นทางเรียบได้สบาย แต่ถ้าเกิดว่าต้องการ speed สัก อ่า สามสิบห้า ขึ้น ผมว่ามันอาจจะต้องมีการ up จานกันนิดนึงให้ใบมันใหญ่ขึ้นนะครับผม อ่ะ สับจานก็ให้ Shimano Tiagra มานะครับ จุดเด่นของตัว TRINX ตัวนี้เนี่ย เท่าที่ผมถามลูกค้าแล้วกันนะ ลูกค้าหลายคนตอบเป็นเสียงเดียวกัน คือ หางหลัง นี่ หางตัวนี้ หางตัวเนี้ยมันดูแบบ มันดูเป็นทรงแบบว่าเหลี่ยมๆ สวยงาม แล้วก็ดูดีอะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆคนชอบไปหางหลังตัวนี้มากๆสำหรับตัว TRINX นะครับ แล้วดูรูปทรงมันสิ เนี่ย รูปทรงมันดูแบบว่า กลมๆ เพรียวๆ หน้าตามันดูดีมากนะสำหรับตัวจักรยานพับคันนี้นะครับ อ่ะ หลักอาน หลักอานก็จะเป็น สามสิบสามจุดเก้า นะครับผมตัวนี้ อ่า เบาะ TRINX ไหนลองดูความนิ่มของเบาะ เบาะธรรมดานะ ไม่ได้แบบถึงขั้นนิ่มมาก แต่ผมว่ามันยังนั่งสบายอยู่นะครับผม ไม่ไม่ถึงขั้นแบบว่า โอ้ แข็งกระด้าง ทรงสปอร์ตขนาดนั้นนะครับ ปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์ยางทั่วไป นะ ผมแนะนำนะตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครซื้อตัวนี้ผมแนะนำเปลี่ยนปลอกแฮนด์ก็ดีนะ ปลอกแฮนด์เนี่ยมัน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 บิดได้เนี่ย สังเกตดู อ่า มันบิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนปลอกแฮนด์ที่มันแบบว่าขันล็อกเนี่ย ผมว่าคันนี้น่าจะจบเลยทีเดียวนะครับ อ่า ดิสเบรก โอ้ เป็นดิสเบรกน้ำมัน นี่นิ่มมือนะครับ ชุดขับ Tiagra นะครับผม จานหน้าสองจานก็เป็นชุดขับ Tiagra ซ้ายขวาเลยนะครับผม อ่า โอ้ ดูโดยรวมแล้วผมว่าใครที่ไม่เคยเขาเรียกว่า ไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อน โอ้โห ตัวนี้ผมต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม อ่า อาลงอะไหล่ให้มาเต็มมาก ชุดขับ Tiagra เต็มกรุ๊ปอ่ะอาจารย์ อ่า ล้อหน้าหลังเป็นแบริ่งมาเรียบร้อยแล้ว คือปั่นไหลลื่นแน่นอน และทรงมันดูดูดีมากนะ ถ้าเกิดดูอย่างเงี้ย ทรงดูดีมาก ผมว่าในกล้องกับตัวตัวจริงเนี่ย ตัวจริงมันดูแบบ โอ้โห มันดูว้าวกันเยอะพอสมควรเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการพับกันต่อดีกว่า ไปเราจะไปดูวิธีการพับกันต่อ ตามสูตรตามสูตร ฮึบ อ่า ตัวนี้นะครับ มันไม่มีแม่เหล็กมานะ มันไม่ได้มีแม่เหล็กมา แล้วผมดูทรงแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะมีที่ที่จะติดแม่เหล็กได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราพับตามสูตรไปเลย ง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ <laughs> ชึบ นะครับ แล้วก็ง้างตัวนี้ คือวิธีการพับของตัวเนี้ยต้องบอกว่าเราสามารถพับให้แคบสุดๆเลยก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่มีแม่เหล็กมาเนี่ย เราเอาตัวแฮนด์เนี่ยมัน มามาขวาง เดี๋ยวผมเอามาให้ดู มันมาขวางตรงขาจานกับตรงเนี้ย อ่า เพื่อไม่ให้มันเจอกระแทกกันแบบแป้ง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 เนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับตัวเราไม่จำเป็นต้องเลื่อนแฮนด์ลงมาต่ำสุด คือมันจะไม่ได้พับได้แคบมาก ถ้าเกิดพับองศานี้นะ แต่ว่ามันจะ protect ไอตัว ไอ ไม่ให้แบบเฟรมมันกระทบกันเวลาที่เราวางในรถนะครับผม อ่า ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ protect ตัวดิสเบรกด้วยไปในตัวนะครับผม มีขาตั้งมาให้ไม่ได้มีแม่เหล็กมาให้ ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดบอดอันเดียวแล้วมั้ง ที่ จุดที่แบบ จุดที่ผมว่ามันน่าจะเสริมมาแต่ว่าเขาไม่ได้เสริมมานะครับ สองอย่างตัวนี้ที่ผมว่ามันไม่มีมาก็คือไม่ใช่ไม่มีมาหรอกอ่า ไม่มีแม่เหล็กมากับปลอกแฮนด์ผมว่าแนะนำให้เปลี่ยนนะครับอย่างอื่นโอ้โห แทบจะเป็นรถที่ perfect ได้คันหนึ่งเลยนะผมว่า มันมันมันตอบโจทย์อะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับคือทำ touring ได้ ทำความเร็วโอเคอ่ะคือถ้าเกิดว่าใครปั่นสามสิบห้าขึ้นโอเคนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครปั่นอยู่ที่สามสิบอย่างเงี้ยทางนี้ทำความเร็วได้อยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาเพราะเฟืองหลังเนี่ยถ้าเกิดดูตรงเนี้ยมันมาเป็นน่าจะสิบสอง ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้าเนี่ยทำความเร็วได้สบายๆนะครับ อ่า ตัวยางอ่าตัวล้อให้มาเป็นสี่ห้าหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ผมว่า FLYBIRD สี่จุดศูนย์ คันเนี้ยจบในคันเดียว ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท กลับได้ชุดขับ Tiagra เต็มกรุ๊ป <laughs> ชุดขับ Tiagra <laughs> ชุดขับ Tiagra ไปซื้อแยกก็หมื่นกว่าบาทแล้ว <laughs> ไปซื้อแยกก็หมื่นกว่าบาทแล้วอันนี้ให้มาเต็มนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันแทบจะแบบโหผมว่าความคุ้มของ FLYBIRD สี่จุดศูนย์ เนี่ยต้องยอมจริงๆสำหรับตัวนี้คุ้มค่าสุดๆนะครับผมล้อสี่ห้าหนึ่งองศาการปั่นดีทำทุกอย่างได้ดีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจติดต่อมาได้นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หรือติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ Bike Garden บี เค เค นะอ่าหรือติดต่อมาทาง Facebook Message ก็ได้นะครับได้ทั้งสามช่องทางนะแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะสะดวกช่องทางไหนอ่าสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีครับ